หลานยาย ไอที สวัสดีครับ อ่าคลิปนี้นะครับ จะมาปลดอ่า Gmail เจ เจ็ด Prime นะครับ นะครับ หน้าตาของ Samsung เจ เจ็ด Prime ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ โอเค ตัวนี้ติดรหัสผ่าน Gmail นะครับ บางคนอาจจะยังสงสัยว่าติด Gmail คืออะไรนะครับ แบบไหนอ่ะมาดูกันนะครับว่าติดหน้าหน้าไหน โอเคนะครับ ลูกค้าล้างเครื่อง ส่วนมากล้างเครื่องแล้วจำ Gmail มันไม่ได้นะครับ โอเค มากดกันเลย มาติดหน้าไหนปุ๊บนะครับ หลังจากรีเซ็ตเครื่องแล้วมันจะเป็นหน้าเมื่อกี้ พอกดมามันก็จะฟ้องอย่างนี้นะครับ โอเคสำหรับเครื่องไหนที่ไม่ติด Gmail มันจะกดข้ามตรงนี้ได้นะครับ อ่า ทีนี้มาต่อ Wi-Fi ดูนะครับโอเค ทีนี้พอเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตปุ๊บ มันก็ให้กดถัดไปนะครับปึ๊บโอเคนะครับ โอเคเนี่ยครับ ตัวนี้น่าจะเป็นสาเหตุที่แบบลูกค้าจำรหัสผ่านหน้าจอไม่ได้ แล้วไปกด Wipe Data นะครับ กดล้างเครื่อง แล้วทีนี้ก็จำจำ Gmail ไม่ได้อีก ข้อที่สอง ก็เวลากดถัดไปก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ ปกติมันจะมีสคริปต์หรือว่ากดข้ามให้กดข้ามนะครับ อันนี้คือถ้าเราใส่เมล เราจำเมลไม่ได้ก็คือ ไม่ให้กด มันจะไม่ให้กดข้ามไปนะครับ ทีนี้ย้อนกลับมาหน้าแรกครับ มาเริ่มกันเลยนะครับ โอเค ตัวนี้ถ้าส่งมาปลด สองร้อยห้าสิบ บาทนะครับสำหรับ Samsung รุ่นนี้ ถ้าส่งมาปลด สองร้อยห้าสิบ บาท แต่ถ้าให้ปลดออนไลน์ สองร้อย บาทนะครับ ปลดออนไลน์ สองร้อย บาทนะครับ รุ่นนี้ เจ เจ็ด Prime ร้านหลานยาย ไอ ที นะครับ โอเค ทีนี้เราก็เตรียมสาย ยู เอส บี แล้วก็เปิดโปรแกรมที่จะปลดไว้แล้วนะครับ ตอนนี้ก็กดโทรฉุกเฉินไปครับ จะเป็นรหัสนี้นะครับปุ๊บ มันจะเด้งมาหน้านี้ ทีนี้เราก็เสียบสาย ยู เอส บี ที่เราเตรียมไว้นะครับ เสียบเข้าไปปุ๊บ โอเค พอเสียบเข้ามาแล้ว เราก็ผมก็จะสั่งให้โปรแกรมทำการปลดล็อกนะครับ โอเคปึ๊บ โปรแกรมของผมก็จะวิ่งวิ่งวิ่งอยู่นะครับตอนนี้ โอเคผมก็ กดตกลง นะครับ ปึ๊บ เครื่องก็จะทำการ รีบูตขึ้นมานะครับ โอเค ตัวนี้คือมันเด้งมาหน้านี้ก็คือ เสร็จแล้วนะครับ ก็คือมันจะเด้งมันจะทำเองของมันนะครับเนี่ยครับมันจะรีสตาร์ทมาเองของมัน โอเค ฟึบก็ ก็ไม่ได้ทำอะไรมากครับถ้าใครปลดออนไลน์ก็จะง่ายครับก็จะง่ายตัวนี้กดแค่รหัสตามที่ผมบอกแล้วก็ผมจะรันโปรแกรม แล้วโปรแกรมก็จะทำทำการปลดล็อก แล้วก็พอโปรแกรมเริ่มเชื่อมต่อกับเครื่องมันก็จะให้ตอบอนุญาต แล้วก็ตอบโอเค เหมือนที่ผมกดไปเมื่อกี้นะครับทีนี้ต่อถอดสายออกได้เลยครับทีนี้ โอเคทีนี้ก็มาดูกันครับ โอเคอันนี้คือเสร็จแล้วนะครับตัวนี้ มาดูมาดูในตั้งค่าก็ได้ครับว่ามันมีเมลเหลือไหม ก็คือน่าจะไม่มีแล้วนะครับตัวนี้ โอเคปึ๊บ เนี่ยครับตรงนี้ เห็นไหมครับ ไม่มีแล้วหลุดออกไปแล้ว โอเคครับ สำหรับ คลิปนี้ Samsung J เจ็ด Prime นะครับ ส่งมาปลด สองร้อยห้าสิบ บาท ปลดออนไลน์สองร้อยบาทนะครับ โอเค ขอบคุณครับสำหรับการรับชมรับฟังคลิปนี้นะครับ สวัสดีครับ